ตอนประสาทสัมผัสทั้ง 5 สวัสดี สวัสดี สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมาในตอนประสาทสัมผัสทั้ง 5 วันนี้คุณครูก็มีคำถามที่จะมาถามเด็กๆด้วย ไหนดูสิจะมีเด็กคนไหนตอบคุณครูได้บ้างนะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มที่คำถามแรกกันเลยค่ะ ไปเลย อวัยวะใดใช้ในการมองดูสิ่งต่างๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบคือตาเก่งมากค่ะเด็กๆ อวัยวะใดใช้ในการดมกลิ่น คำตอบคือ จมูกนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมาก อวัยวะใดใช้ในการฟังเสียงต่างๆ คำตอบคือ หูนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมาก อวัยวะใดใช้ในการลิ้มรสชาติ คำตอบคือ ลิ้นนั่นเอง ปิ้งปองปิ้งปอง อวัยวะใดใช้ในการจับสิ่งของต่างๆ คำตอบก็คือ มือนั่นเองค่ะเด็กๆ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับคำถามทั้ง 5 คำถามของคุณครู ไหนใครตอบได้ถูกทุกข้อเลย ไหนยกมือให้คุณครูดูหน่อยสิ ว้าว เก่งมากเลยคุณครูขอปรบมือให้เลยค่ะ ต่อไปคุณครูจะมีเกมมาให้เด็กๆช่วยกันคิด เอ๊ะจะเป็นเกมอะไรนะ เกมนี้มีชื่อว่า เอ๊ะ อะไรอยู่ในกล่อง คุณครูมีกล่อง นี่กล่องมีรูด้วย ไหนเราลองมาฟังเสียงสิคะว่า เอ๊ะ อะไรนะจะอยู่ในกล่อง เด็กๆจะทายถูกไหมเอ่ยมาฟังเสียงพร้อมกันนะ อู้มีเสียงด้วยค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆรู้หรือยังคะว่าข้างในเป็นอะไร ยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ถ้ายังไม่รู้ เดี๋ยวคุณครูลองดมดู คุณครูจะปิดตาแล้วก็ดมดู ไม่มีกลิ่นเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะจะเป็นอะไรนะ ต่อไปต้องลองจับดู ไหนดูซิ จับดูแล้วค่ะเด็กๆ ผิวเป็นลักษณะขรุขระ เป็นรูปทรงวงรี มีลักษณะขรุขระ เอ ไม่มีกลิ่น รูปทรงวงรี และมีลักษณะขรุขระ เด็กๆคิดว่ามันคืออะไรคะ เด็กๆรู้หรือยังเอ่ยอ๋อแต่คุณครูยังไม่รู้เลย ไหนงั้นต่อไปคุณครูจะลองมองดู คุณครูเห็นแล้วค่ะเด็กๆมันเป็นสีเขียวนั่นเอง เอ๊ะ ไม่มีกลิ่น ผิวขรุขระ รูปทรงวงรี และเป็นสีเขียวเด็กๆว่ามันจะเป็นอะไรนะคุณครูใบ้ให้ว่ามันคือผลไม้ชนิดหนึ่ง เอ๊ะติ๊กตอกติ๊กตอกคืออะไรนะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วงั้นเรามาเฉลยกันเลยดีกว่าว่ามันคืออะไร นับพร้อมกัน 1 2 3มันคือ อะโวคาโดไหนใครรู้จักบ้างคะเด็กๆเราดูเราฟังเสียงดมกลิ่นเราจับไปแล้วแล้วต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะชิมสิว่าอะโวคาโดลูกเนี้ยมันจะมีรสชาติเป็นยังไงไหนเด็กๆคิดว่าอะโวคาโดรสชาติมันเป็นยังไงคะ มันจะหวาน มันจะเปรี้ยว มันจะเค็มหรือว่าขมกันนะ ดูข้างในสิคะเด็กๆสีสวยเชียว โอ้มีกลิ่นหอมๆด้วยนะคะแต่เมื่อกี้เราดมข้างนอกเราไม่ได้กลิ่นแต่พอผ่าออกมาแล้ว ดมใหม่แบบนี้มีกลิ่นแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะมาลองชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติของเจ้าอะโวคาโดเนี่ยมันมีรสชาติยังไง รสชาติมันจะเป็นรสชาติแบบจืดๆมันๆอร่อยดีนะคะเด็กๆเด็กๆไปลองหามาทานดูนะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกับเกมที่คุณครูนำมาให้เด็กๆช่วยกันคิดเด็กๆทายถูกกันไหมเอ่ย เด็กๆคงจะทายถูกกันใช่ไหมคะเก่งมากเลยคุณครูขอปรบมือให้อีกหนึ่งรอบเรามาทบทวนกันดีกว่าว่าประสาทสัมผัสทั้ง5เนี่ยมีอะไรบ้าง 1ประสาทสัมผัสที่ ตาเอาไว้อะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะเอาไว้มองดูสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรา 2ประสาทสัมผัสที่จมูกจมูกมีไว้ ดมกลิ่นไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหม็นหรือว่ากลิ่นหอมนะคะเด็กๆจมูกเราก็จะรับรู้กลิ่นทั้งหมดเลย 3ประสาทสัมผัสที่หูเก่งมากค่ะเด็กๆเอาไว้เพื่อฟังเสียงเยี่ยมมากทั้งฟังเสียงจากสัตว์จากคนที่พูดกันจากสิ่งของที่กระทบกันหรือจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นเอง 4คือประสาทสัมผัสที่ ลิ้นค่ะเด็กๆเอาไว้เพื่อชิมรสชาติจะได้รู้ว่ามีรสอะไรบ้างมีทั้งรสหวานรสเปรี้ยวรสเค็ม สุดท้ายค่ะประสาทสัมผัสที่5ประสาทสัมผัส ทางร่างกายไม่ใช่แค่มือแต่รวมถึงร่างกายเราทั้งหมดเลยอาจจะเป็นมือขาแขนหรือว่าเท้าเพราะว่าเราจะเอาไปจับสิ่งต่างๆเช่นสัมผัสดูว่ากล่องนี้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแข็งๆแต่ถ้าเราเอาไหล่ไปโดนเด็กๆก็จะรู้ว่ากล่องนี้แข็งแต่ส่วนมากแล้วเราจะใช้มือในการหยิบจับสิ่งต่างๆจบลงไปแล้วกับประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะวันนี้เด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆดูวิดีโอจบแล้วคุณครูก็จะให้เด็กๆไปทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันนะคะไปดูกันเลยว่าวันนี้คุณครูมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำกัน